สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับอาจจะมาสอนเรื่อง การปรับแอร์ของตัวโซนประเทศไทย นะครับ ซึ่งปกติแล้วรถ CX5 เอ้ย CX5 กับ cx8 เนี่ยมันก็จะเป็นโซนประเทศไทยมาอยู่แล้วแหละ เขาตั้งมาให้แล้วเพราะว่าแต่ว่านะครับในกรณีที่ลูกค้าแบตหมด จนเกลี้ยงเลยนะครับ แบตหมดจนเกลี้ยงเลย แล้วมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะฮะแอร์มันจะกลับมาเป็นค่า default นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนวิธีง่ายๆนะครับหนึ่ง เราให้เรากดปุ่ม AC กับปุ่มตัวนี้ ค้างไว้นะครับกด ค้างไว้อย่างนี้นะฮะหลังจากนั้นกดปุ่ม Start Stop Engine เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องเหยียบเบรกนะ กด1กด 2 รอสักครู่ครับแอร์จะขึ้นเป็นเลข 22 ถ้าขึ้นเป็น 22 อย่างเงี้ยหมายความว่าโซนยุโรปนะฮะ ผมปิด ปิดก่อน จะตั้งโซนประเทศไทย กด AC กับตัวนี้เหมือนเดิมครับ กดไป กดอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นเป็นเลข 25 ครับ ถ้า 25 เมื่อไหร่โซนประเทศไทยแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับ งั้นอรรถพล MBDS นครศรีธรรมราชนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ